มันต้องขาดอยู่บ่ ไม่จุ่มโลด
พอบ่
ตายหรือยัง
อยู่กับจุ่มหัวมันลงว่าเป็นบ่มันบ่ดีมันก็แปลมันตายตัวเนาะโดนปานมันก็ตายตัว
เขาจุ่มคนละ
แม่มึงเอ้ยไปละมันลักหนีไปทางไหนอีเถอะ มาแม่มาแม่มาลงใส่ป้าแม่เร็ว
ลวกจนว่ามันโหดเอาโลด
ฟองบ่เข้ามาเลยบ่
บ่ บ่อนุญาตให้เขามาพบปะซุมซน
อีกว่าทั้งคุณ ข้าคนลืมอีก เนี่ย มื้อเช้าพันลืมอีกเขามาเขาพันลืม มาเลยบาดนี้
จ้างไว้ก่อนเด้อ มันจะไหม้แล้วแหลมแหลมแหลมมันไหม้แล้ว ให้ร่นเด้บ่ได้ให้เผา สร้างเจ๋จักไปไส จับไก่ให้แล้วละนี้
เดี๋ยวไปอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันนะ
มันห่อนไง อดีตเซฟ
กูเป็นตาเสียวเถอะพ่อ ทำไมจับยัง
เซฟสิเฮ็ดแบบใดเกาะเซฟสิเฮ็ดแบบผัดติ
แบบเหนือ
แบบเหนือ แบบเหนือจังไดอีสานคักๆ
สูตรเหนือ
ไม่สูตรเหนือมันต้องมีน้ำพริกเขาต่างหากเด้มันเอี่ยกินแล้วมันรู้สึกว่ามันมีคือจังผู้อยู่ในหันน้ำนี่ มันเป็นกินคือจังผู้ บ่รู้ว่าเขาใส่อีหยังเขามีพริกแบบว่าคล้ายๆคือจังแบบว่าข้าวคั่วบ้านเฮาแต่ว่ามันเป็นพริกพริกแกงลาบนะเขาว่า เครื่องลาบเขาบ่คือเครื่องลาบบ้านเฮาเดะ
นากิยะ
นากิยะ ทองหล่อสิบเท่าใด ทองหล่อสิบสี่อยู่ข้างอันอีหยังกับบ้านกลางกรุงทองหล่อนั่นหรออยู่ตรงข้ามเจอเวนิว
อืม
ไก่ตกเกตเพิ่นก็เลยเอามาลาบให้กิจการกิจการของเพิ่นเดี๋ยวนี้ รอดูขั้นตอนต่อไปบ่ จังแม่นเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นแล้ว เสร็จแล้วนะเถอะงานเอี่ยสายงานหนูมีจะงาน ไหนงานหนูเอามาเมือง
หนัง
เฮ็ดก่อนเฮาอีกคือได้ซ้ำนั่น
กระห้องหันหนังเพียเพีย
อันนี้แยกหนังไว้นะคะหนังนี่เฮาสิเจียวก่อนแล้วบาดนี้เพิ่นก็จังสิเอาอันนี้ไปผัดเด้อแบบนั้นล่ะ อันนี้คือ หม้อต้มน้ำแหนมนะจ๊ะมีหัวซิงไข่ แล้วก็ข่าเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิเอาไก่มาใส่
โอ้เต็ม เต็ม เต็มแม็กเลย ไม่ห่าง
เจียวกระเทียมก่อน ภาพยนตร์หนังลงไปที่เขาแยกไว้นี่ล่ะเขาเอามาเจียวแบบนี้ก่อน
บอ
ไปเด่น
ต่อไป
ไก่สองตัวเด้อนี่เนื้อมันเอามาซอยได้ซ้ำนี่ล่ะ เฮาบ่ส่งหมดแต่เฮาผัดเหมือนแม่นบ่ เฮาส่งคือเฮากินส่ำใดเฮาก็ส่งไปเทื่อละครึ่งส่ำนั้น หนึ่งเอาไปคนครึ่งเดียวก็พอ อย่าคนหลายคนบ่คนบ่นั่น
เดี๋ยวจะเอาน้ำมัน
พร้อมค่ะที่ซอยไปมีอะไรบ้างคะ ยู
หอมใบปี
ยู หอมเปรย์หอมแดง
มีหอมใบเลื่อย
เอามันเลยเอามันเอาเอามันเอามันเอามัน
อ้าวหมาก็อยากเอาบุญน้ำข้นสมบ่เดียวนี่ มื้อแลงพู้นยังสิได้กินบ่แล้วเป็นจักเที่ย
ไม่ได้ที่เสวย
ข้าวต้มสุกสองหม้อแล้ว
ต้มสุกกันติ
เก็บปุ๋ยมาตามเลยอยากจะไปสนามอย่างนี้อยู่หัน ป้าเลยแผนกตามนั้นมาตาม
ใส่หยังเนี่ยใส่นี่บ่เพิ่นหยังนี่
เพิ่น เนื้อหัวน่ะ
แป้งหวานแป้งนัว
อืม
ใส่น้อยแซ่บน้อย
สอนทำบ่ต้องใส่เด้อครับ
อืมเซ่ตัวตัวตัว
พอละบ่
โอ้ยเอาใจอีก
โอ้ยก็อย่าเฮ็ดให้คนนายเลยเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นเสียใจ
ว่าพอได้กินแล้วเออแหละเนาะ
สปอนเซอร์เขา
มันบ่ได้แซ่บกับอันชูรสดอก
เออ มันแซ่บก็อยู่ฝีมือ ฝีมือบ่ถึงติล่ะ ใส่พวกใส่ชูรสหลายๆ
อุ้ยไม่ต้องพูด
จริงๆ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
บอกเขาเปลือกไม่
อยู่ไสล่ะ
มันตำอยู่
โอ้ยบ่ฮู้แล้ว มื้อแลงยังใส่
ฮ้วย อันเก่ามันบ่หมดก็สิเอาอันใหม่ได้แนวใด
พ่อใหญ่บ่กินบ่
ไม่กินแล้ว
ไปสูตรไผเลากินแล้วแล้วเลาท่าบ่ไหวแล้วพ่อใหญ่ก็ดาย
หมดแล้ว
เออ เบิร์ด
เอ้า เรามีพริกผงอยู่เออหมด
เมื่อมันเบิดแล้วก็แล้ว
ตายอยาว่าเด้อบาน
หึ
โอ้ยบอลแหลกดอกแฟง
ผู้ใดล่ะตำ
เหมือนฮุกวงแรกไงสิได้คนรอบนาพุ่นละ
อืม
ก็ตามอยู่หันละ
มีออกอีกรอบสอง เราจ่งไว้อยู่ก๊อกสองมื้อแลงอีกเดะ อันนี้รอบบ่าย รอบเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่บ่ายสามยังบ่ทันได้กินอยู่ รอบแลงสิกินจักโมง
สี่ทุ่ม
ถ้าไปสันเขาก็เพิ่นยายตัวเนาะ
เออ มื้อแลงท่าไปยายกล่องข้าวน้อย
น้ำกดไปเร็วเนี่ยไปสิไปไทยถ้าเขา
ยังไม่อยากขึ้นมาไปทายครับ
บ่บ่บ่เดี๋ยวผีสิเข้าเฟรมนำ สัมภเวสีสิมาเข้าคอนเทนต์นำบ่ได้บ่ได้
คอนเทนต์ผีเลยเนี่ย
ที่มันไม่เยี่ยมสมบ่
อาปาก
ยาห่วย
อาปากสมอยู่บ่
อืม
นัวไหม
เอาอย่ามาตำยังไก่
เอา
สมบ่
คนเนี่ย
ใส่มา
เหี่ยวกูมันดีออก
เอาอย่ามาตำไก่คนดีเรา
โมแม่บักพี่ผม
สำหรับหนูเด้ บ่นัว
บักพี่ผมมันเหี่ยวอีแตกตัว
ใส่บีบบักหน้าสิ
หอมแดงผักหอมรวมหอมรวมมีหยังแหน่เถิกซอยหยังไปแหน่
เออมีหอมเปรย์ฮะ
หอมเปรย์หอมใบมน หอมบัว
ใส่ใบมิ้นด้วย
อันนี้ใส่เทิงหอมแดงแล้วก็ต้นหอมเขียวเด้อหอมเป็นต้น มีอันนั้นไหมอ่ะ
อืม
มีใบบักหูดไหม
ข้าวข้าว ข้าวกินข้าวกินข้าว
มีมี
ฮะ
โอ้ my god ไม่ไหวแล้ว
มี
มีใบบักหูดด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีค่ะมีใบมะฮูค่ะ
มีใบบักหูดด้วยค่ะเป็นตาแซ่บอู้อู้น้ำลายสอ
ค่ะ
น้ำลายไหล
สิโอ้โอ้กินน้ำลายมันหวาน
เอา เมืองเมืองตำข้าวคั่วก็ยังบ่ทันแล้วอยู่เด้อนั่นตำข้าวคั่วนั่น
เล่ามันเดียว
อันนั้นข้าวคั่วรอบแรกแม่นบ่
มีแต่ อืม
สิเมืองหมอลำจนว่าฮอดท่าไปย้ายเขาเขากล้องเขาน้อยพุ่นล่ะเขาเอิ้นกล้องเขาน้อยหรือหยัง
แดม
Very good.
เอามาใส่เลย
ฮะยอ
กล้องเขาหน่อย
อ้าวเราบุญเขาประดับดินเขาเอิ้นกล้องเขาหยังซั่นน่ะ
อันนี้ก่อน
เอากล้องเขาหน่อย
น้ำ
อ้าวมันคือกล้องเขาน้อยหลาย
กระเทียมดอง
เอาบุญเขาสาก
บุญค่ะ
น้ำกระเทียมดอง
บุญเขาประดับดินเนาะ
อะไรยังไง
เขาประดับดินเดือนเก้าแม่นบ่เขาสากเดือนสิบ
อืม อืม
ฮีดสิบสองคองสิบสี่จำได้แค่สองเดือนนี่ล่ะบุญเขาจี้เดือนใดเขาจี้เดือนสองแม่นบ่
นัวยังเกียบ
สมละ
นัวอยู่บ่
บ่ฮู้จักดอกม่วนนี่
เงี้ยแหละหื่นหื่นเลยตายเลย
บุญเขาจี้แล้วก็บุญพเวท
เอาเลยได้ยัง บุญเขาประดับดิน
อ้าวน้ำอะไรน่ะ
รัก
น้ำเทียมดอง
อะไรอ่ะ
ตักบาน เสียบ่เสียบ่เสียก็ไปหาหมอ
เขาขัวพันใจอยู่บอกพี่กับพันใจ
ใส่แล้วอันนั้นรอบแรกยังวะ
ไผบ่แซ่บไปหาหมอท้องเด้อ
อืม
บ่แม่นสามสิบบาทเด้อมื้อวานพ่อใหญ่ล้านไปพันหนึ่งเด้อทอนสิบห้าบาท
เป็นยัง
ป่าเปื่อยหรอบ่
ขาเปื่อย
เกลือเกลือจ้า
ยังอีกแหลมเอามาแม่ซื้อรถ
น้ำปลา น้ำปลามาใส่ใส่
ต่อไปน้ำปลาค่ะน้ำปลาน้ำปลา มักนัวเลิกก็ใส่หลาย
หม้อใหญ่ปานนี้ <laughs> มันหมดเป็นขวดหมดแล้วนี่
เกลือ
เกลือใส่แล้ว
เกลือใส่หลายแล้ว
เอา แนวแซ่บนี่
เอาแนวแซ่บมา มันแซ่บกับแนวเดียวนั่นบ่ แนวแซ่บเพิ่นว่าซานบุ้ยถ้าพี่หนึ่งแต่ว่าหมอใหญ่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า
หมอใหญ่จ้าคนหลายบุญบ้านเยอะ
หมอใหญ่ค่ะไก่สองตัวค่ะน้ำแนมไก่สองตัวอีตู แต่ว่าตอนใส่บักขามบ่ได้บ่ได้ทายเด้อบักขามจักห้าหกหน่วยพุ่นล่ะใหญ่ๆ
จักสมก็ใส่หลาย
รถเหยียบสองหลอกว่าตายรอบมึงที่ อีหลี
อีเว้ยน้อง
บึบบึบบึบ
วางเอว
อีนี่ เดียว แต่ว่าเอวบ่หัก
บาดเขาเสียหยังให้อยู่อะบาด
คนผลลมเรื่องผุนอีแก้วมันฝุ่งขามรถเข้าไปหุ่นอีแก้วขามตีลังกาขามรถใหญ่
อืม ก็บ่เป็นหยัง
อีแก้วก็บ่เป็นหยังขาบาดน้อยหนึง
กลัว
แต่มันบุญ
ป้ากับแขนปูทวดคือกันตัว
เอาพ่อใหญ่บินบ่กินอีกบ่
ปูทวดหนูเอาแขนอยู่เด้แต่บ่อยากลองของหรอก
โอ้ยทางแห่งพอยังไม่
เออ
เออ
ไม่ไม่กับซ้าง
หลวงปู่ไม่คุณเนาะ
อ้าวกะปีนั่น รถมันสวนมาทางไหนบ่เห็นเนี่ย
สอนมาเหยียบ
ต้นแขนปึดคือจะมีผู้ดึงไว้ไงยึดจึกโลด
นาน
อ้าวคาดว่าตายอีหลีตัวนี้ว่าซั่นดอกไม้ใส่มันสวนแต่มันมันตีเอ็นนั่นว่างว่างทั้งอื่น
เอา กินของแบบผู้ใหญ่ยกน้ำบุญ
แม่มาแม่
อ้าวนั่นมาหา
เอาหยัง
นั่นล่ะ
นวดตัวกับผัวมัน
ข่อยแล้วบ่สดเองเอ้าเหยียบของมึง
นี่วิธีวิธีตุยเอาแหลม
ยังมันหว
คุยมั้ง
หัวเนาะตก
วิธีการคุยของลูกอีสานอีหลีนเป็นบ่
มันเกิดมันเกิดบุกคุยตักสดเอาเลย
ผักก็บ่มีว่าติลาบไก่จับจูด หาผู้เฮ็ดก็สิบ่มี อุตส่าห์เขาให้ไก่เก็บบ่ได้กิน
หิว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 แบบ อืม คุยได้หลายคำนี่ไง
สาธิตวิธีการคุยแหน่ แบบถูกต้องลางคนเขาเจ้าคุยบ่
No
อืมอืมอืม
เป็น
อืม
นั่นน่ะมันคือการคุยที่ถูกต้อง
จุ่มนิ้วมาห้านิ้วค่ะ
หานิ้วบ่แม่นเขาคุยแค่นี้ นั่นเห็นบ่วิธีการคุย
มันบออยู่ มันบออยู่ ดูโพดเอาเอานี่โปดตุ้ย
คุยกันเนี่ยเดี๋ยวมันคุย
<laughs> คุยได้บ่แม่นสด ย่อ